ครับ สวัสดีครับวูซ่านะครับผมวันนี้เพจนะครับ channel นะครับผมบริษัทของเล่นไม่จำกัดนะครับผมวันนี้นะครับผมมานะครับ รีวิวนะครับผม กระปุกออมสินปิกาจูนะครับผมอันนี้เป็นงานของแท้นะครับผมของ Banpresto นะครับนี่ครับเป็น ของแท้ของ Banpresto นะครับผมอันนี้เป็นงาน จริงๆแล้วมันก็เป็นงานมือหนึ่งครับอันนี้คือผมได้มานะครับผมก็ ซื้อมานะครับผมก็ เนี่ยครับแต่มันยัง มีกล่องมีอะไรอยู่เลยนะครับอันนี้นะ แบบไม่ได้แกะเอาออกมาโชว์นะครับแต่เนี่ยครับ ก็เดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวผมนะครับ โชว์ทีหนึ่งนะครับนี่เป็นกระปุกออมสินเนาะนะครับ ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับผม นี่นะครับ Pocket Monster Sun Moon Big Soft Vinyl Bank Pikachu นี่นะครับโอ้อ่านถูกด้วยเย้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันข้างในดูข้างนอกก่อนนะนี่ตัวกล่องมันนะครับนี่ มันก็จะกล่องมันก็จะยับหน่อยนะครับตัวนี้นะครับมองมันจะยับยับหน่อยนะครับ โดน ขนส่งมานะครับ มันทับๆกันมานะครับ ด้านบนนะครับนี่ด้านบน ด้านข้าง ด้านหลังนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่า กระปุกนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวมา แกะข้างในดูนะครับ นี่ ก็นี่มาเลยนะครับนี่เป็น ปิกาจูนะครับผม อ๋อ ไว้ก่อนนะครับอันนี้มาดูปิกาจูก่อนนะครับนี่ปิกาจู นี่นะ ก็ สูงประมาณนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ ขนาดจะประมาณตัวไร ขนาดมันประมาณถ้าจากตัวนี้ครับประมาณ 22 เซนติเมตรนะครับผมแต่ว่าถ้าตัวหัวถึงหัวมันเนี่ยนะครับประมาณ 22 เซนติเมตรนะครับประมาณนะครับผมอันนี้ ก็มาดู Pikachu ตัวนี้ใกล้ๆนะครับผมก็ เนี่ยครับ มันเป็นงานแท้นะวัสดุมันก็ โอเคนะครับเนี่ยครับเนี่ยกระปุกออมสินนะครับมันก็ ใส่เงินตรง ด้านหลังตัวนี้ นะครับ แล้วก็เอาเงินออกจาก ตูดตรงนี้นะครับผม นี่ Pikachu นะครับนี่ ครับ นี้ นะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะครับนี่เป็น สีเนาะที่เขา ป้ายเลยนี่ก็ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับนี่ นะครับ ก็ ตัวนี้ก็มีกล่องนะครับผมมีกล่องที่ ตัว ที่ให้ดูไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นตัวด้านหลังมัน ใช่ Pikachu นะครับ ครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ